สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ มื้อนี้เบื่อกับข้าวกับน้ำบัดนี้ก็เลยโอ้เฮ็ดหยังกินน้อมื้อแลง ก็เลยคิดพ้อเมนูครับมื้อนี้สิเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นแบบง่ายๆเนาะครับ นี่ มีน้ำยากะทิครับ มีกะทินะครับกะทิแล้วก็มี ส่วนประกอบที่เฮ็ดง่ายๆครับบ่ต้องโขลกใส่กันครับ ก็คือใบมะกรูดฉีกนะครับมีตะไคร้นะครับเนาะ เอาใส่เข้าไปในนี้เลยนะครับ แล้วก็สิมี บักพริก มีกระเทียมนะครับพี่น้อง เอามาใส่นี่ รวมกันแล้วนะครับสิมาใส่โขลก หลังจากโขลกแล้วนี่ครับก็เดี๋ยวสิมาเคี่ยว กะทิก่อนให้มันแตกมันจักหน่อยนะครับพี่น้อง นี่น้ำต้มปลาแดกที่ต้มไปแล้วนะครับให้มันสุกซะก่อนนะครับเวลา เอาคนมันก็สิได้เดี๋ยวโขลก เครื่องจะเข้านะครับนี่ มีบักพริก นะครับ เฮ็ดแบบผู้ใหญ่กินนะครับบ่ต้องให้มันแหลกหลายก็ได้ครับนี่ สูตรนี้ครับมันสิหอมขิงเด้อพี่น้องเด้อนะครับพอตำได้แล้วก็เอาปลาทูนะครับปลาทูลง ตัวให้มันเข้ากัน บ่เตรียมซอสมากับพริกเอา <laughs> นี่แหละครับ สูตรง่ายๆนะครับน้ำยาขนมจีนเฮ็ดง่ายๆ บ่หยังยาก มีบักพริกมีกระเทียมมีขิงครับสูตรผมคือสูตรขิงนะครับ โขลกตัวใส่กันแล้วมันก็สิได้จั่งซี้ครับ สากก็เอาแช่น้ำปลาแดกโลดนะครับ อันนี้ เดี๋ยวรอกะทิเดือดจักหน่อยพี่น้อง กะทิก็บ่ทันได้เดือด เดี๋ยวจักหน่อยครับพี่น้องจักหน่อย ของแซ่บต้องใจเย็นๆพี่น้องเด้อ อันนี้บ่ได้ใส่พริกหลายครับหาเจียลูกน้อยกินน้ำครับนี่เดี๋ยวเราพริกได้มาลอยน้ำลอยที่หลังเนาะพี่น้องเนาะ แตกมันแล้วล่ะใส่เข้าไปโลด คนให้มันเข้ากันกับน้ำกะทิครับ เฮ็ดกินในครัวเรือนยามมื้อแลงนะครับ ง่ายๆ เนี่ยครับน้ำปลาแดกครับที่ใส่โคกโลดนะครับล้างเอา อันนี้น้ำ ระวังกากนะครับล้างกากมันลงไปน้ำ นี่น้ำปลาแดก เป็นการล้างโคกไปในโตนะครับเอา เนื้อปลาที่มันเหลืออยู่นี่ ใส่โคกไปน้ำนะครับ วางไว้นี่สักก่อนครับ เริ่มเดือดแล้วครับ เดือดแล้ว รอจักหน่อยครับพี่น้อง ใส่แป้งนัว แป้งนัวจักหน่อยใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย ตัดน้ำตาลจักหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวมันสิเข้มเป็นแรดปวด แล้วแต่อย่าใส่หวานหลายสิเป็นเบาหวาน ปฏิว่าเฮ็ดของคาวแล้วเป็นของหวานไปนี่ตัว <laughs> อันนี้นะครับ เพราะมันเดือดนะครับนี่เพราะมันเดือดแล้วนะพวก เดือดสักน้อยนะครับ เราจะได้กินเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าอย่างเราต้มน้ำปลาแดกให้มันสุกไว้นะครับ มันจะได้อ้าวสวัสดีพี่น้อง ขอบคุณแล้วเราเด้อครับเด้อว่าที่นี่ จะได้เวลาโฮมแรกในว่าที่นี่มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อจ้ามากินข้าวปุ้นน้ำกัน
ขอบคุณเด้อ นี่ของเคียง ผักไส้บ้านเฮาครับผักไส้ผักไส้ <laughs> ผักไส้เด้อครับนี่ผักไส้ขมๆเลย ผักอีตูลาวพี่น้อง
กัดแบบพริกดังพวด น้ำตาแตกเงาโลด
คนเนี่ยคนเนี่ย มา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 พี่น้องมามา
มาเด้อจ้ามาเด้อ
มา <laughs> อย่าทำไรอย่าทำไรเลย
พี่น้องทั้งใกล้ทั้งไกล อย่าน้ำลายเฮียเด้อ
มามามา ได้ แรงแล้ว
แสบคักแสบเนี่ย
นะ ใส่ผักนางตูใส่ผักนางตูพอผักนางตู
ว่าเป็นผักอีตูเด้อค่ะผักนั่งตู
<laughs> เดี๋ยว ซีมที่แรกว่ามันนัวแล้วล่ะแต่ว่าใส่ข้าวเส้นข้าวปุ้นไปแล้วเจ้ามันสินัวบ่นัวพี่น้องเดี๋ยวซีมมึงซะก่อน ถ้าเทียเส้นข้าวปุ้นมันดูดน้ำนัวเข้าไปละ
อืม แซ่บคักแซ่บแน่
ว่าเข้าท่า
อืม
เข้าท่าเข้าท่า
กินกับผักนางตูจ้ะ
เดี๋ยวพี่น้อง นี่ คัน ตำ ขิงพี่น้อง บ่ต้องตำละเอียดไปก็ได้ให้มันเหลือไว้ก็พอได้กัดครับนี่หอมห่วยๆขิงครับ
แก้ท้องอืดแก้ท้องอืด
เนี่ย ที่ผมว่า บักพริกน้อยร้อยนี่เห็นป่ะเนี่ย สาธิต นะครับ กัดปั๊บเธอคนมา มีขวดไปแต่จับ <laughs> ว่าไปขางสวย นี่นะครับอาหาร ยามมื้อแลงมันเบื่ออาหาร กินได้ อันนี้หลายกับว่าเฒ่าแล้ว กัดปักใส่ตาม ผมอำลำ
ลูกเนียงค่ะลูกเนียง
บักย่างงองส่งมาจากปัตตานี
อืม
เข้ากันตายหยังครับ ดีว่าบักย่างมันบ่กินแห้งปานใดบ่คือบักสะตอ
อืม
มัน รู้สึกว่าอาหารก็เฮ็ดจังซี่กินได้พี่น้อง ไปกินง่ายๆ ครับ กินนี่ก็เป็นตาแซ่บแล้วล่ะ ปกติแห่งแซ่บอะครับเครื่องมือเศร้าเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เดี๋ยวไปออก
อืมกัดเธอแบบพริก
แซ่บครับแซ่บครับ การกับพริกพร้อม จับคนขึ้นมา ขอใหญ่แล้วพี่น้อง เมืองมันอาจสิบ่ดูดีปานใดก็บ่มีดอก กินแบบบ้านๆเฮาเนาะ มันจะได้บรรยากาศ โอ้ครับครับครับพี่น้อง ต้มของแสดงล่ะ หอมน้ำตูหอมหอม เกี้ยงในบ้านละพี่น้อง อันนี้เก็บ อันของที่มัน ซื้อมาไว้ได้โดนแล้วครับ ใส่ ไปก่อนก็มากินกับป่นแหละกินป่นกินอะไรเปลี่ยนอาหารเนี่ยเบื่อ ก็เลย ว่ามื้อนี้เฮ็ดกินข้าวปุ้นก็ยามมื้อแลง เสียบแห้งหลายไปติดข้อเลยพี่น้อง
อืม
<laughs> เดี๋ยวจำน้ำก่อน โอ้ มันพี่น้องขนาดใส่พริกหน่อยๆนึงได้เนี่ยแต่มันเผ็ดบักขิงน้ำขิงกับเผ็ด
อืม
ขิงก็สิเผ็ดแน่ครับ ครับ
เดี๋ยวสิไปเอา
ขิงเนี่ย
เดี๋ยวสิไปเอาสมหมูมาให้พี่น้องมึงก่อนเฮ็ดสมหมูเมื่อน่ะ อืม
เราจะมาแก้พี่น้องมั้ง
ว่าหน้าตาเป็นจังไดสมหมู
เอาลองมากัดมั้ง
กัดเบิ่งสมหมูแซ่บ